ขาใหญ่ <laughs> ขาใหญ่ประจำซอยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หมิวจะมารีวิวรองเท้าที่ใส่ช่วงหน้าร้อนเนาะ ก็คือแบบเวลาออกงาน ไม่ใช่สิเวลาไปไหนไปไปเที่ยวไปไหนก็ใส่กางเกงยีนกับเดรสกับ อ่ากางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเนาะ คือคู่แรกนะคะ อันนี้หมิวจะมารีวิวแค่รองเท้าที่ อ่าหมิวชอบใส่เนาะ อันนี้ยังไม่เคยใส่นะคะ ยังไม่เคยใส่ออกไปข้างนอกเนาะ อันนี้จะมารีวิวให้ดู ที่หมิวชอบอันนี้ก็คือเหมือนหมิวเป็นคนต้นขาใหญ่เนาะ ก็คือจะใส่ อันเนี้ยคือปกปิดนะคะ คือมันช่วยได้ก็เลย ซื้อแบบนี้มาคู่หนึ่ง นี่นะคะ ส้นมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ เคยลองใส่แล้วคือสวยมาก เวลาใส่กับ กางเกงขาสั้นว่าเดรสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวหมิวจะเอารูปขึ้นให้ดูนะคะ ไม่ใช่รูปหมิวนะคะ เป็นรูปของฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ที่หมิวก๊อปมาเนี่ยหมิวจะเอาขึ้นให้ดูว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะคะ นี่ สวยไหม มันจะปิดต้นขา ต้นขาใหญ่ นี่ ยาวเท่าเข่า ไม่ถึงเข่าอะ ประมาณ ใต้เข่า นี่นะคะ คือมันช่วยในเรื่องของต้นขาเนาะ คือชอบ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสาวอวบอะไรเงี้ย ก็คือมิวเป็นคนอวบนะคะ ก็ สามารถใส่แบบนี้ได้ อันนี้เบอร์สามแปดนะคะ อยู่ที่ไทยมิวใส่สามเก้า แต่พอมายุโรปอะไรเงี้ย ก็คือใส่ ไซส์ลดมาอีก ไซส์หนึ่งก็คือสามแปดนะคะ นี่นะคะ สวยไหม น่ารัก เดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปเลยดีกว่า คู่ต่อไปเลย อันนี้ซื้อประตูน้ำเบอร์สามเก้า คืนนี้ก็ชอบมากเลยนะคะ แฟนพาไปซื้อ เบอร์สามเก้า ไปซื้อตรง ประตูน้ำแพลตินัม ในห้าง ตรงโซนรองเท้านะคะ เดี๋ยวหมิวจะเอารูปขึ้นให้ดูนะ เป็นรูปฝรั่งเนาะ รูปมิวก็มีนะ อันนี้ข้างในก็จะเป็นลายเสือนะคะ ใส่สบายมากทุกคน แบบเดินอย่างเงี้ยมันไม่กัด ส้นแหลม หมิวเคยใส่แล้วหมิวเคย เอา ลงแล้วคลิปก่อนๆหน้านั้นนะคะ อันนี้พันกว่าบาท อันเนี้ย สวยอะ สวยงามตามท้องเรื่อง สีดำอ่ะชอบ แล้วมันก็ไม่ยาวเกินจนเกินไปนะ เหมือน summer อะไรก็ใส่เวลาออกไปข้างนอกได้นะคะ หรือว่าไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ใส่ได้ เก๋ๆ นี่นะคะ สองคู่ ที่มีเอามารีวิวนะคะ คู่อื่นก็มีนะ แต่ไม่ได้เอามา นี่ก็จะรีวิวแบบสำหรับ ขาใหญ่ <laughs> ขาใหญ่ประจำซอยนะ อันนี้ปกปิดได้ดีมากเลยนะคะทุกคน คนที่แบบต้นขาใหญ่แบบหมิวอะไรเงี้ย ขาหมู นี่ ก็มีสองคู่นะคะที่มารีวิวเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆ ก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ อันนี้ unlike เหรอ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หมิวด้วยนะคะ หวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย